เจ้าหน้าที่ไทยตรวจเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลาว แอบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยที่จังหวัดหนองคาย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยกครับพี่น้อง ทางเมืองไทยก็ประมาณเกือบๆ 10 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ประเด็นเรื่องนี้ครับ ข่าวล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ประเทศไทยก็ยังปราบปรามต่อเนื่องนะครับ ไล่มาตั้งแต่พม่า ต่อมาเขมร ล่าสุดนะครับ เป็น สปป.ลาว เจ้าหน้าที่ด่านจังหวัดหนองคายนะครับทุกคน ตรวจเจอพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใน สปป.ลาวเนี่ย แอบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเครือข่ายจากประเทศไทยที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ที่จังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน
เบิร์ด เบิร์ดอธิบาย
วนกลับคือถ้าเป็น
มันไม่ทันแล้ว
นี่แหละครับทุกคน นี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่ง สปป.ลาว หลังจากที่คลิปนี้นะครับเป็นข่าวนะฮะ ก็เลยมีสังคมในประเทศลาวนี่คือตั้งคำถามนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใน สปป.ลาวเนี่ย เขาได้ร่วมมือกับฝั่งไทยหรือเปล่า แล้วก็ชาวเน็ตในประเทศไทยเนี่ยก็ตั้งคำถามนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แอบใช้สัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยผ่านจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะด่านมิตรภาพไทยลาวเนี่ย มันทำเป็นขบวนการหรือเปล่า ทำไมเจ้าหน้าที่รัฐฝั่งไทยเขาไม่ทราบเลยเหรอนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับทุกคน วันที่ 25 กุมภานะครับ ไตรรัตน์ วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการ การกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และการโทรคมแห่งชาติ เลขาธิการ กสทช. พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน กสทช. ภาคที่ 2 ซึ่งครอบคลุมการดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย และกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบลากสายสื่อสารข้ามไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 โดยเจ้าหน้าที่เปิดฝาท่อด้านล่างของสะพานบนสะพาน ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวง เนื่องจากเป็นลักษณะการลากสายผ่านท่อขนาบข้างไปกับสัญจรมุ่งไปยังประเทศลาวนะฮะ ก็คือในเรื่องนี้นะฮะทุกคน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า เขมรเนี่ย ลาว สามประเทศเนี่ย คือฟังแล้วมันก็น่าคิดนะฮะทุกคน น่าคิดว่าคือ เอ๊ะ ทำไมกับการลากสายไฟเนี่ย โดยเฉพาะพวกเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทำไมเขาต่อไปจากประเทศไทยได้ยังไง เราก็ต้องมาตั้งคำถามว่า เจ้าหน้าที่ไทยบางส่วนเนี่ยรู้เห็นหรือเปล่า มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นคือประเทศเพื่อนบ้าน พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยได้หรอกนะฮะ เรื่องไฟฟ้า เรื่องน้ำประปาที่ไทยตัดที่พม่า อันนี้ก็คือเข้าใจเนาะว่าเป็นการแบบซื้อกันนะฮะ ซื้อกัน นำเข้ามาจากเมืองไทย ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงที่พม่าใช่ไหม แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย คือมันไปรื้อท่อตั้งแต่ตอนไหน ฝาปิดท่อบนสะพานมิตรภาพไทยลาวตั้งแต่ตอนไหน อันนี้คือมันน่าคิดนะทุกคน แล้วอีกอย่างนะครับ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่าสุดเนาะ ที่ผู้นำ สปป.ลาว ไปเยือนราชอาณาจักรไทยเนี่ย ก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือ จะให้ความร่วมมือกับประเทศไทยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทีนี้เรื่องสายไฟที่ส่งไปเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะทำให้ทางการลาวเนี่ยนำเรื่องนี้นะครับ ไปตรวจดูที่ฝั่งลาวว่าสายไฟเนี่ยมันเชื่อมโยงไปที่อาคารไหนในลาว บริษัทไหน อาคารไหน ตึกไหน ธุรกิจไหน มันต้องไปตรวจที่ลาวด้วย ทางการ สปป.ลาว มันต้องทำงานร่วมกัน ไม่งั้นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็จะหลอกคนไทย หลอกคนลาว ไปๆ มาๆ หลายๆ คนก็ตกเป็นเหยื่อนะฮะ เรื่องพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่ใช้เน็ตจากฝั่งไทยแอบใช้นะฮะทางมุกดาหารก็เจอ ทางเชียงรายก็เจอทางภาคเหนือ นะเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะฮะ อย่างล่าสุดทุกวันนี้คือไทยก็ยังสืบเนื่อง เรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่ได้เงียบนะทุกคน ประเทศไทยก็ยังมีการตรวจสอบอยู่เรื่อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เป็นเขมรใช่ไหมถูกโค่นเสาสัญญาณ เขมรนี่ก็แอบใช้ที่ฝั่งไทย แล้วก็หลายชายแดนนะฮะหลายเขตพื้นที่ที่ติดกับไทยนะฮะพรมแดนใช้จากฝั่งไทยหมดเลย เพื่อนบ้านนี่น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันในพวกนี้นำเข้าจากประเทศไทย มันก็เลยหลังจากที่ประเทศไทยปราบปรามเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เดือดร้อน นะครับ ก็ดิ้น หาย้ายที่ใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าที่พม่าที่ไทยตัดน้ำตัดไฟ หรือห้ามเข้าน้ำมันนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากฝั่งไทย ไม่รู้ว่าได้รับการผ่อนปลนหรือยังนะฮะหรือว่ายังคงมาตรการนี้ไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทางชาวเน็ตในสปป.ลาวเนี่ย ทุกคนก็ตกใจนะเอ้ยจริงเหรอ ตั้งคำถามกันบางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าจริงเหรอ ในประเทศลาวอินเทอร์เน็ตก็มีเนี่ย ทำไมจะต้องไปใช้ของไทย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำไมต้องไปแอบใช้ของไทยของในประเทศลาวก็มีอินเทอร์เน็ตความเร็ว 5G นะครับ ถ้ามันเป็น 5G ของแท้ใช้ได้จริงนะฮะ ก็คงไม่ใช้ที่ฝั่งไทยหรอกนะครับ มันเป็นของปลอมโฆษณา ประเภทว่าลาวใช้ 5G ก่อนประเทศไทยสัญญาณคุณไปดูยูทูบเบอร์ลาวนะ ที่มีการดาวน์โหลดคลิปทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube อัปโหลดคลิปใช่ไหมช้ามากๆเลย ทุกคนก็ต้องมาทำคลิปที่ฝั่งไทยด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้นี่คือของจริงของไทยมันเสถียรกว่าไงนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันดีกว่านะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ เรื่องประเด็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในสปป.ลาว ช่วงนี้ไทยเจ้าหน้าที่ไทยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ